កញ្ចាញ់ចេកបងអើយដេហើយឬនៅ កញ្ចាញ់ចេកបងអើយដេហើយឬនៅ ចង់ចយបងទៅបងអើយមែនតែនឬភ្នែក ចង់ចលទ្រូនោះបងអើយខ្មុំអើយដេក អាមានតែទឹកភ្នែក អើយប្របងអើយឃ្លាតឆ្ងាយ ស្រណះអើយអើយបងអើយប្រកាពួលយំ ស្រណះអើយអើយបងអើយប្រកាពួលយំ អូនស្រីព្រមុំបងអើយគួរមកម៉ាយកន្លោះបងអាកថាប្របងឃ្លាតឆ្ងាយកន្លោះបងអាបងអើយប្របងឃ្លាតឆ្ងាយ ខ្លួនស្រីអើយមកម៉ាយកថាប្រុសបានគីលីត អាចារ្យ អេ អេងគីថាបងអើយប្រកាជោក្រណា នេះអេងគីថាបងអើយប្រកាជោក្រណា ដោះនៅហាងបងអើយគួនរួគូព្រីង លើកដៃប្រាថ្នាបងអើយកំបកាលោកអ៊ីង គួនរួគូព្រីងបងអើយគូនៅអើយឆ្ងាយឡា អាជេ ស៊ូគេនៅមែនអើយ កូនក្រមុំរណាចង្កេះជាលែ แดนเซอร์รับไหมจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยจ้า កូនក្រមុំស្រស់នេះចង្កេះជាឡាហ៎ หนูชื่ออะไรลูก น้องแตงโมไหม <laughs> กะห้างปันโรตัวนะ นี่แดนเซอร์คนใหม่ฮะ น้องมะนาว น้องแตงโม อาจารย์นักดนตรี ขอจังหวะสักหนึ่งจังหวะให้น้องหน่อยได้ไหม นี่ นะ កូនចៅរណាចង្កេះជាละมานะ ฮะ <laughs> เดี๋ยวรอขึ้นเพลงต่อไป นี่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วนะ ในเพลงต่อไปเดี๋ยวเข้ามานะคะ ช่วงนี้ขออนุญาตส่งต่อให้กับนักร้องท่านต่อไปก่อนก็แล้วกันจ้าขอบคุณค่ะ
ครับผม ผ่านไปกันแล้วกันนะครับผม จากนกสายน้ำกันแล้วกันครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับนกสายน้ำอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันครับ ผ่านไปกันแล้วกันครับผม ในช่วงนี้จัดให้ตามคอกันแล้วกันครับผม สามผลงานเพลงกันแล้วกันครับผม กับเพื่อชีวิตกันแล้วกันฮะ พี่น้อง